อันนี้ก่อนเดี๋ยว
ขณะนี้สนาม บีตอนนี้แข่งขันถึงคู่ที่ 22 แล้วนะครับ ให้รายงานตัวถึงคู่ 30 เลยนะครับ สนาม A นะครับ รายงานตัวถึงคู่ 30 เลยนะครับ สนาม A ตอนนี้แข่งขันถึงคู่ที่ 39 เลยนะครับ รายงานตัวถึงคู่ 50 เลยนะครับ นักกีฬาคู่ที่ 52 ครับ 52 ครับ รายงานตัวครับ สนาม C ครับ ตอนนี้ถึงคู่ 52 แล้ว รายงานตัวถึงคู่ที่ 65 นะครับ ขอย้ำอีกครั้งครับ สนาม C ตอนนี้แข่งขันถึง 52 รายงานตัวถึงคู่ 65 นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้นักกีฬามารายงานตัวอย่างต่อเนื่องทุกสนามด้วยนะครับ ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ ขออนุญาตที่อยู่ที่ไม่แข่งขันหรือออกนอกสนามก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
คุณสู้
คู่ต่อไปคู่ที่ 40 นะครับ ขอให้นักกีฬารายงานตัวนะครับ คู่ที่ 40 นะครับ สนาม A คู่ที่ 40 รายงานตัวได้เลยนะครับ
คุณสู้
ขอให้นักกีฬาทุกสนามรายงานตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอความร่วมมือนิดหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าถึงเวลาแข่งแล้วนักกีฬาไม่มารายงานตัวที่สนามเราจะจับเวลาเลยนะครับ ขออนุญาตนักกีฬาที่ไม่แข่งยังไม่แข่งออกไปก่อนนะครับ ออกนอกสนามไปก่อนนะครับ แข่งเสร็จแล้วออกไปก่อนนะครับนักกีฬาออกไปก่อนนะครับ
คุณสู้ๆ นิดเดียว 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 คุณทำได้ คุณทำได้นี่ใช่คุณ มาเลยคุณมา คุณทำได้ คุณสู้ๆ คุณทำได้ คุณทำได้ลูก